เชิญพบกับบัญชีที่น่าสะพรึงกลัว <laughs> เจอบัญชีเดียวเอาบัญชีเดียวไปก่อนแล้วกัน <laughs> ได้เหรอ
ผมเพราะว่าผมเนี่ย pre มาสค์ไรเดอร์เนี่ยซื้อมาสค์ไรเดอร์ pre มาสค์ไรเดอร์เนี่ยก็ดูจากร้านค้านะครับแล้วเวลาดูคนเนี่ยก็จะ ดูจาก เลขบัญชีเนี่ยก็เอาไปหาในแบ็คลิสต์นะฮะว่ามีไหมใน Google Search ดูแล้วก็เอาชื่อนะครับ Facebook ของเขาเนี่ยไป search ในแบบพวกกลุ่มซื้อขายอย่างเงี้ยหรือว่าใน Facebook เงี้ยมันก็จะขึ้นมานะครับถ้าเราอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยว่าเขามีประวัติอะไรกันบ้างนะครับว่าแบบว่ามีคนเคยมาแจ้งแบบว่า เตือนภัยอะไรไหมนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเขามีโพสต์ขายเนี่ย เราเคยเจอเหมือนกับว่าเราเจอใครเคยซื้อแล้วเรารู้จักไหมหรือว่ามีคนรับซื้อเขาไหมถ้าเราแบบกล้าพอก็อาจจะไปทักถ้ามีคนรับในโพสต์แล้วเขาบอกว่าขายไปแล้วเนี่ยเราก็ทักตามไปหาเขาเลยนะฮะว่าเอ้ย คุณซื้อแล้วได้ของจริงไหมอะไรอย่างงี้ผมอยากจะซื้อกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะทำประมาณนั้นนะครับผมว่ามันเป็นยังไงซึ่งแต่ว่าที่ทักไปถามกับไอ้คนที่ซื้อเนี่ยยังไม่เคยทำนะครับเพราะว่า เราก็ยังไม่กล้าพอแล้วเราก็พอที่จะดูออกนะครับว่าเชื่อไงว่าพอที่จะดูออกว่า คนเนี้ยเนี่ยจะส่งให้เราจริงซึ่งมันก็ยังไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าการซื้อขายเนี่ยก็โปรดระมัดระวังในการซื้อนะครับผมแล้วอีก2รอบนะครับที่ผมเกือบที่จะโดนโกงนะฮะ มาฟังในส่วนที่เกือบนะครับแต่ไม่โดนนะกันบ้างดีกว่านะครับผมมันก็จะเป็นรอบหนึ่งก็คือผมเนี่ยไปโพสต์ในส่วนตั้งรับนะครับของ Silver Surfer นะครับในร่างสีดำๆนะผมจะมาทำคลิปใน มาโมสีเป็นสีเงินให้ทุกๆคนเนี่ยได้ดูกันนะครับแต่ว่าเผอิญว่า มันมีโจรมาแล้วผมก็ตั้งรับสีดำใช่ไหมแต่เขาเสนอสีเงิน ในราคาประมาณ 600-700 บาทซึ่งตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเกินพันไปแล้วแบบว่าประมาณ 1,000-2,000 ไปแล้วอ่ะกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า เราก็แบบตาวุบวาวฮะไม่ต้องทำสีด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า ก็ได้ของมาเลยอะไรเงี้ยสภาพก็โอเคซึ่งเขาก็ไม่มีป้ายชื่อเหมือนกันแต่ว่าผมก็ลองถามเครดิตเขาดู ลองถามเครดิตเขาดูเขาก็บอกว่า ก็ลองไปส่องๆดูแล้วกันขายของอยู่ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไป ส่องๆดูอ้าวสรุปแม่งโจรมีคนแบบประกาศแบบเตือนภัยนะครับคนนี้อย่าไปโอนนะครับผมโดนมาแล้วอะไรอย่างงี้ผมก็เลยทำการบล็อกแม่งไปเลยอะไรอย่างงี้แล้วก็ไปบอกทุกๆคนในกลุ่มนะครับว่าระวังกันด้วยนะช่วงนี้มีโจรเยอะนะครับผมถ้าใครเคยเห็นโพสต์นั้นเนี่ยจะรู้นะครับว่าอันนั้นคือรอบแรกนะครับที่ผมเกือบโดนโกงนั่นเองนะครับผมแล้วมารอบที่2นะครับผมก็คือวันนี้เลยฮะคือไม่นานมานี้ไม่กี่วันนะครับผมเห็น พี่ท่านหนึ่งนะ คือเขาเนี่ยเอาตัวหนึ่งเนี่ยใน comic จาก ซีรีส์ Marvel Legends นี่แหละ ไปทำเป็นตัว ไปโมสีใหม่หมดเลยเกือบหมดนะ เพราะว่ามันยังเหลือช่วง body เปลี่ยนแค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเป็นตัวไซคอปนะครับ ที่แบบว่าสวยมากนะฮะ ซึ่งพี่คนนั้นเนี่ย พี่ก๊อฟถ้าผมเรียกไม่ผิดนะพี่ก๊อฟเนี่ยเขาก็ทำแบบทาสีใหม่แล้วก็หาหัว ซึ่งเป็นหัวไซคอปที่มันแบบมีแว่นอะไรอย่างเงี้ยเท่ๆมาใส่ ซึ่งเฮ้ยผมว่ามันโอเคนะ ผมอยากได้บ้าง แล้วผมก็เห็นตัวนี้นะที่เขาเอา body มันมาเนี่ยมาลดราคาอยู่ ซึ่งผมก็เลยขาดแค่หัว ผมก็เลยต้องไปตามหาหัวตัวนี้ครับ แล้วผมก็ไปตาม แล้วก็มีคนมาเสนอขายผมครับ ในเมื่อวานนี้ ซึ่งเขาบอกว่ามีครับขายเฉพาะหัวเนี่ย170 บาทครับผมอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยลองทักเขาไปขอรูปเพิ่มเติมหน่อยครับ แล้วเขาก็ พอตกบ่ายวันนี้น่ะ ผมก็ได้รับข้อความจากเขาในโพสต์เขาก็บอกเขาก็ส่งรูปมาปั๊บ ในโพสต์นะ ไม่ใช่ในทางแชทข้อความนะ ในโพสต์ปั๊บเป็นตัวไซคอปอย่างนี้ แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกเขาว่า170 บาทเนี่ยได้หัวเลยใช่ไหมครับ เขาบอกว่า IB ก็คือ inbox มา แล้วทีนี้ก็คุยว่า200แล้วกันรวมส่งอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้ปุ๊บ มันก็มีคล้ายๆกันอีกแหละ ที่แบบว่าบีฟให้เราส่งให้เราส่งแบบสลิปส่งเงินไปให้เขาเนี่ย ก็คือผมเนี่ย คือหลายๆท่านนะครับที่ ต้องบอกก่อนในตรงนี้เดี๋ยวผมบอกทุกคนก่อนเลยนะครับว่าทำไมพอมาซื้อมาขายอะไรกับผมเนี่ย ผมจะ ขายเนี่ยทำไมผมส่งช้าจังเลย ส่งช่วงเย็นทุกครั้ง แล้วทำไมซื้อเนี่ยผมโอนช้าจังเลย มึงจะเอาจริงหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างนี้ คือ ขายเนี่ยทำไมผมส่งช้า คือผมเด็กวงโยนะฮะ แล้วก็ พอดีว่าบ้านผมเนี่ยมันไม่ได้ใกล้กับพวก แบบไปรษณีย์เลยเนี่ย มันออกไปก็ไกลนะครับ ผมก็เลยต้องฝากพ่อไปส่ง แล้วพอฝากพ่อไปส่งเนี่ย เขาก็จะติดงานนะ กว่าจะไปส่งก็ได้ตอนเย็นนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ที่แบบว่าถ้าเกิดว่ามาซื้อของกับผมก็ขอให้เข้าใจกันหน่อยนะครับ ผมว่า ผมมีปัญหาส่วนตัวนิดนึงนะครับในเรื่องของการเดินทางเนาะ ก็ขอให้เข้าใจกันละกันเนาะ แต่ว่าถ้าในเรื่องในส่วนที่ผมเป็นฝ่ายซื้อเองเนี่ยทำไมผมถึงโอนช้าจังเลย คือผมเนี่ยต้องบอกก่อนนะ เงินมี แต่ว่าบางทีเนี่ยเงินผมอะมันจะอยู่ในบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีที่คล้ายๆกับปิดตาย มันก็ไม่เชิงปิดตายหรอก มันเป็นบัญชีออมทรัพย์ธรรมดานี่แหละที่แบบสามารถถอนได้ทั่วไป แต่ว่าผมไม่ได้ทำบัตรถอนหรือไม่ได้เชื่อมกับแอปถอนที่แบบว่า จะถอนตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจะถอนยังไงก็ได้เพราะว่าผมเนี่ยเวลาจะไปถอนเนี่ยมันจะต้องใช้บัตรประชาชนไปในแบงก์ซึ่งผมก็เลยต้องผลัดภาระเนี่ยไปให้ป๊าผมเนี่ยโอนให้ซึ่งมันก็เลยต้องแบบว่า ช้านิดนึงกว่าแบบว่าจะให้ป๊าเขาโอนให้ได้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็เลยขออภัยด้วยแล้วกันนะก็ขอให้เข้าใจกันแล้วกันนะครับผมแล้วทีเนี้ยเขาก็บีบให้ผมแบบโอนเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีนัดส่ง กลับมาเรื่องเดิมนะเขาทีเนี้ยเขาเลยบีบให้ผมเนี่ยโอนก่อนบ่ายโมงตรงของวันนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขามีส่งลูกค้าอีกหลายๆท่านนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็เลยบอกเขาไปว่านั้นก็ไม่เป็นไรแล้วกันครับก็เอาไว้ก่อนแล้วกันแบบขอบคุณครับเพราะว่ามันน่าจะเกินหลังจากนั้นซึ่งเขาก็บอกว่าเย็นนี้กี่โมงครับกี่โมงเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ผมก็เริ่มชักจะแปลกๆแล้วเพราะว่าเราก็เจอประสบการณ์ประมาณนี้ว่า อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นท่านอื่นเขาอาจจะให้เราแบบว่าไม่เป็นไรครับ ครับครับผมอะไรอย่างงี้อันนี้มันไม่ใช่แล้วผมก็เลยลองไปโพสต์ถามเพื่อนๆในกลุ่มดูก็สรุปว่าเป็นโจรจริงก็เลยโชคดีไปนั่นเองครับผม หลักๆเลยก็คือ การซื้อขายกันนะครับอย่าลืมป้ายชื่อ1และ2เลยก็คือ ลองเช็คเครดิตกันก่อนนะครับก่อนที่จะโอนนะฮะถ้าไม่ใช่เพื่อนหรือว่าคนที่ไว้ใจถึงจะเป็นคนที่ไว้ใจเนี่ยบางทีก็ลองหาเครดิตดูก่อนแล้วกันนะครับผมและ3เลยก็คือถ้าเขาบีบเรามากๆเนี่ย ก็อาจจะผัดไปก่อนก็ได้นะฮะและ4เลยก็คืออย่างที่4นะเรื่องของราคาครับ ถ้าราคาเรารู้ราคาตลาดแล้วมันต่ำมากๆเนี่ยก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าไม่ใช่คนที่น่าไว้วางใจโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับการเล่าประสบการณ์ของผมก็น่าจะจบพอเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรอีกเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะฮะและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์คนละไลค์ครับกดแชร์คนละแชร์และที่สำคัญถ้าคุณแคร์อย่าลืมกด Subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองครับผมช่วงนี้อาจจะมีบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมปิดเทอมแล้วนะครับผม ประกาศปิดเทอมกันเลยนะครับผมแล้วก็หยุดเยอะพอสมควรนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีโปรแกรมแข่งอะไรแต่ว่ายังมีซ้อมอยู่เป็นรายวันนั่นเองนะครับผมก็จะได้เห็นผมทำคลิปเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็สามารถติดตามรับชมกันได้ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าโดนโกงกันนะครับ